สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้จะพูดถึงเรื่องของการอพยพ เอ่อ ของชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์กันนะคะ บรรดาลูกหลานของคนอิสราเอลได้เดินทางไปที่ทะเลแดง โดยการนำของเสาเมฆและเสาเพลิง และเพียงไม่กี่วันเขาก็เดินทางมาถึงชายฝั่งทะเลแดง ซึ่งข้างหน้าของพวกเขามีแม่น้ำขวางอยู่ และมีภูเขาขนาบพวกเขาอยู่ทั้งสองข้างทาง และในเวลานั้นกองทัพของคนอียิปต์ก็ไล่ตามหลังพวกเขามาติดๆ เพราะว่าจริงๆแล้วกษัตริย์ฟาโรห์มีประสงค์ที่จะให้คนอิสราเอลกลับไปเป็นทาสรับใช้คนอียิปต์ตามเดิม หลังจากที่พวกอิสราเอลออกเดินทางมาได้ไม่นาน ฟาโรห์ก็รับสั่งให้พลโยธาของพระองค์ จัดรถรบและทหารม้าให้ไล่ติดตามฝูงชนของคนอิสราเอลไป และในไม่ช้ากองทัพของคนอียิปต์ก็ไล่หลังมาจนเกือบจะทัน ถึงคนอิสราเอล เมื่อคนอิสราเอลมองเห็นกองทัพของคนอียิปต์ไล่มาข้างหลัง พวกเขามีความรู้สึกหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาร้องต่อโมเสสว่า ทำไมท่านจึงพาพวกเรามาสู่ดินแดนที่แสนจะโหดร้ายอย่างนี้เล่า ให้เรารับใช้คนอียิปต์ ก็ยังดีกว่าให้เราต้องมาตายในถิ่นทุรกันดารนี้ โมเสสตอบพวกเขาไปว่า อย่ากลัวเลย จงมั่นคงไว้ แล้วคอยดูความรอดที่จะมาจากพระเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่พวกท่าน เพราะพระเจ้าทรงจะรบแทนท่าน หลังจากนั้นเสาเมฆก็เคลื่อนไปอยู่ข้างหลังของคนอิสราเอลและอยู่ระหว่างคนอิสราเอลและกองทัพของคนอียิปต์ ในหมู่คนอิสราเอลนั้นพระเจ้าบันดาลให้มีความสว่าง และมีพระสิริของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเขา แต่ในหมู่คนอียิปต์นั้นมีแต่ความมืดปกคลุม มีความโกลาหลเกิดขึ้นทั้งกองทัพของพวกเขา มีลมตะวันออกพัดไล่น้ำทะเลตลอดทั้งคืน ดังนั้นรุ่งเช้าทะเลจึงกลายเป็นพื้นดินที่แห้ง ส่วนน้ำนั้นตั้งเป็นเหมือนกำแพงสำหรับเขา ทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวา และเสาเมฆของพระเจ้าก็นำหน้าพวกเขา คนอิสราเอลสามารถเดินผ่านทะเลแดงไปถึงถิ่นทุรกันดารซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งด้วยความปลอดภัย ส่วนกองทัพของคนอียิปต์ซึ่งมีทั้งพลรถม้าและรถรบก็ไล่ตามอิสราเอลมาติดๆ แต่บัดนี้ผืนทรายได้กลายเป็นโคลน ม้าและรถรบจึงไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็วอีกต่อไป เมื่อคนอิสราเอลเดินผ่านทะเลแดงไปได้อย่างเรียบร้อยแล้ว โมเสสจึงเอาไม้จึงยกมือของเขาขึ้น และน้ำที่เป็นเหมือนกำแพงก็ไหลมารวมกันดังเดิมอีกครั้งหนึ่ง และท่วมกองทัพฟาโรห์ทำให้พลโยธาทั้งสิ้นของฟาโรห์ตายต่อหน้าต่อตาคนอียิปต์ โมเสสยังเขียนบทเพลงแห่งชัยชนะ และพวกเขาก็ได้ร้องเพลงนี้ด้วยกัน โอ้ ตื่นเต้นนะคะ เด็กๆ ดูสิ ทะเลกลายเป็นถนน พระเจ้าเปิดทางให้คนอิสราเอลเดินข้ามไปอย่างง่ายดายเลยนะคะ จบแล้ว เอาล่ะ เรามาดูคำถามท้ายบทกันนะคะ วันนี้ก็มีสามข้อเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆ ข้อหนึ่ง ประชาชนรู้ได้อย่างไรว่าพวกเขาจะต้องไปที่ไหน ข้อสอง ใครเป็นผู้เคลื่อนเสาเมฆ และข้อสาม เกิดอะไรขึ้นกับกองทัพของฟาโรห์ มีข้อพระคัมภีร์สำหรับผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบเก้า พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะความเชื่อพวกอิสราเอลจึงเดินข้ามทะเลแดง เหมือนกับว่าเดินบนดินแห้ง แต่เมื่อคนอียิปต์ได้ลองเดินดูบ้าง เขาก็จมน้ำตายหมด